ครับวันนี้เป็นส่วนที่ห้านะครับ ส่วนที่ห้าผมก็เลยขอ อธิบาย concept ว่าส่วนที่ห้าเราจะเรียนรู้ control ใหม่ๆนะครับ ซึ่งในที่นี้ผมจะแนะนำ control สองตัวก็คือ Auto Complete Edit Text นะครับ และอีกตัวหนึ่งจะเป็น Checkbox นะครับ และอันที่สองที่เราจะเรียนรู้ว่าโหมดที่เราทำในช่วงพัฒนาเนี่ยก็คือเป็นโหมด Debug หรือในกรณีที่เราต้องการทำเป็น .apk ก็คือเราจะต้องอยู่ในโหมดของ Release โหมด Release ก็มีสองโหมดนะครับ ก็คือการสร้าง เอ พี เค แบบปกติ เลขอันหนึ่งก็คือการสร้าง เอ พี เค แบบ Obfuscate ก็คือการเข้ารหัส เพื่อที่ข้อมูลบางส่วนเนี่ยแฮกเกอร์ไม่สามารถเอาไปใช้งานได้ ครับ อย่างที่ผมได้เกริ่นนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงตัว Auto Complete Edit Text นะครับ ตัวนี้ทำหน้าที่อะไรก็คือถ้าฝั่งขวามือที่ผมได้รัน Android นะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ ก็คือฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นมือถือผม นะครับ Auto Complete นี่จะเหมือนกับตัว Text Box ตรงที่ว่าถ้าเราพิมพ์คำที่ ในนี้จะเป็นเหมือน list array ที่เราเก็บเอาไว้นะครับ ตรงนี้เขาก็จะไป search ขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ ตัวนี้คือ Auto Complete นะครับ อย่างสมมติผมพิมพ์ตัว T มีอยู่ตัวเดียวก็คือ Thailand ผมก็สามารถที่จะเลือกตัวนี้ได้ อันนี้คือคอนเซปต์เดี๋ยวเราจะมาลองพัฒนาดูครับ ครับ ตอนนี้เรามาดูขั้นตอนการสร้างเขียนโปรแกรมของตัว Auto Complete Edit Text Box นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งเราไปส่วนที่ Design นะครับ ซึ่งตรง Design นี้ผมได้เชื่อมต่อกับมือถือที่อยู่ฝั่งขวามือ นะครับ ทุกๆหน้า Layout เนี่ยครับจะมีตัว Title ตรงนี้ที่เราสามารถให้แสดงได้ ถ้าเราสังเกตที่ขวามือนะครับ ผมสามารถปิดไม่ให้แสดง Title ตรงนี้ได้ หรือสามารถที่จะใช้แสดง ถ้าเราต้องการใช้แสดงเราอาจจะต้องเปลี่ยน ชื่อหน้านะครับ อย่างตรงนี้ผมจะให้เขาเลือก ประเทศนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ choose country เป็นภาษาไทยได้นะครับ โอเค ตอนนี้มาที่งานของเราก็คือเราจะ add label ตัวหนึ่งขึ้นมาก่อนนะครับ โดยที่จะเขียนว่ากรุณาเลือก นะครับ โอเค ผมไปที่ property ของ text นะครับ กรุณาเลือกประเทศนะครับ โอเค ตรงนี้ผมเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมก็จะ add view อีกตัวหนึ่งก็คือเป็น view ของ auto complete text box มาวางไว้ใต้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ขยายให้เต็ม นะครับ แล้วก็ผมก็สามารถกำหนด anchor ตัวนี้ให้เต็มนะครับ โอเค horizontal นะครับ แนวนอนนี้ให้เต็มไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเสร็จขั้นตอนนี้ ทีนี้เราจะต้องโปรแกรมก็คือโหลด array หรือข้อมูลประเทศเข้าไปในตัว auto complete นะครับ ตรงนี้แสดงว่าเราต้องใช้งาน control ตัวนี้เราก็คลิกขวานะครับ ขอ generate auto complete นะครับ เป็น auto complete เราสังเกตนะครับ ผมมาที่หน้านี้ก็จะมีตัวแปรตัวนี้ขึ้นมานะครับ ในหน้า main ตรงนี้เราก็จะเซฟก่อนนะครับ เซฟหน้าจอเป็น main นะครับ layout ตัวนี้เป็น main โอเค ผม replace ของที่มี โอเค ผมกลับเข้ามาในหน้านี้นะครับ โอเค ตรงนี้ผมก็จะต้องสร้างตัวแปรขึ้นมาเรา dim หรือ private ได้นะครับ ในที่นี้อย่างสมมติผม dim countries as string ถ้าลักษณะนี้ผมจะเป็น string countries ที่เป็นแค่ตัวเดียวนะครับ แต่ถ้าผมใส่วงเล็บเข้าไปในภาษา basic หมายถึง array นะครับ ที่ยังไม่ได้กำหนดค่าให้ เราก็มาในส่วนนี้ โอเค ในส่วน create ที่ตัวมือถือเปิดทำงานขึ้นมาโปรแกรมตัวนี้เราจะให้โหลด layout ที่ชื่อว่า main นะครับ อันที่สองตัว array ตัวนี้ผมมีกำหนดเอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมขอดึงข้อมูลที่ผมเซฟเอาไว้มา โอเค ผมก็มาที่ตัว country ตัวนี้นะครับ country countries ตัวนี้นะครับจะเท่ากับ array as string นะครับ ฟันหนูเปิด ตรงนี้เราก็สามารถใส่ country และฟันหนูปิด ถ้าเรามีต่อเราก็ตามด้วยคอมมานะครับ แต่อันนี้พอดีผมมีชุดข้อมูลผมก็เลยขอ copy ใส่นะครับ แล้ววงเล็บปิด เท่ากับว่าตรงนี้ผมสร้าง array ขึ้นมาอยู่ใน countries ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้หลักการง่ายๆก็คือไอ้ตัว auto complete จะมี property ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ dot set text นะครับ ถ้าเราสังเกตมันจะมี set set item ขอโทษนะครับ set item กับ set item สอง item สองนี่เราสามารถกำหนดสีได้ด้วยนะครับ แต่ตรงนี้ผมจะใช้ตัวพื้นฐานก็คือ set item นะครับ วงเล็บตามด้วย item ที่มันเป็น list นะครับ ในที่นี้ก็คือ countries ที่เราได้ทำเอาไว้นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเสร็จขั้นตอน ลองรันโปรแกรมด้านขวามือนะครับ โอเค สังเกตตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับ กรุณาเลือกประเทศ ผมก็คลิกนะครับ ถ้าผมกดตัว A สังเกตมันจะมี list ขึ้นมานะครับ อัฟกาน อาร์เจนตินา อเมริกา เพราะว่าในนี้ผมมี list ตามนี้นะครับ ซึ่งผมก็สามารถเลือกได้นะครับ อันนี้ก็คือรูปแบบที่เราเอาตัว Auto Complete Edit Text มาใช้งานนะครับ อย่างสมมุติถ้าผมพิมพ์ตัว T เฉยๆนะครับ ในนี้มี Thailand ผมก็สามารถที่จะกดเลือกนะครับ ครับ ตอนนี้เราจะพูดถึงโหมดการทำงานนะครับ โหมดที่เราออกแบบเขียนโปรแกรมเราจะอยู่ที่โหมด Debug นะครับ แล้วก็จะมีอีกโหมดก็คือโหมด Release ที่เราตัว บี โฟร์ เอ จะสร้างเป็น .apk หรือ Android Package ให้เรานะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถโหลดตัวนี้ไว้บน App Store ได้ หรือเราสามารถเอา .apk เนี่ยส่งให้ใครที่เราต้องการจะให้เขารันโปรแกรมเราได้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น .apk ที่เป็นแบบ obfuscate ก็คือในที่นี้จะมีการทำให้ข้อมูลมันข้อมูลที่ sensitive จะไม่ไปกับตัวโปรแกรมนะครับ จะมีการเขาเรียกว่าทำเหมือนกับใส่รหัสอะไรดูแล้วงงนะครับ ป้องกันแฮกเกอร์แฮกโปรแกรมเราหรือถอดโปรแกรมเรา อย่างนี้ผมให้ดูเคสตัวอย่างเวลาเราจะทำ debug เนี่ยฮะเราจะไปซ้ายสุดกดนะครับ อย่างเคสนี้ผมต้องการให้โปรแกรมหยุดต่อที่นี่นะครับ สังเกตขวามือ โปรแกรมก็จะรันแล้วก็หยุดเบรกรอเราที่นี่นะครับ จากตรงนี้เราสามารถ step ไปทีละขั้นตอนได้นะครับ หรือ step เข้าไปใน procedure นะครับ หรือ step ออกมาได้ หรือไปต่อทีละ step ได้นะครับ ถ้าเราสนใจเราจะต้องการให้รันต่อเราก็กด เอฟ ห้า ให้ต่อไปนะครับ อย่างลักษณะนี้โปรแกรมก็รันต่อไปได้นะครับ ทีนี้มาดูเคสที่สองที่เมื่อกี้ที่ผมพูดก็คือว่าถ้าเราสังเกตโฟลเดอร์จะไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นธรรมดา ทีนี้ถ้าเกิดผมเปลี่ยนเป็น release นะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็น release นะครับ ผมก็จะมี choice ก็คือขอ compile and run ได้นะครับ หรือเราก็กดที่ตรงนี้ครับ มันก็จะสร้างแพ็กเกจขึ้นมา เดี๋ยวเราลองดูนะครับ โอเค นี่เรียบร้อย เราเข้าไปดูที่โฟลเดอร์นะครับ คือจะอยู่ที่ด้านนอกนี้เลยนะครับ ก็คือ auto complete อันนี้เป็น auto complete apk ตรงนี้เราสามารถเอาตัวนี้ขึ้นบน Play Store ถ้าเรามี Account นะครับ หรืออันที่สองเราสามารถส่งจากตรงนี้ส่งเข้า ไลน์ หรือ Messenger ส่งไปให้เพื่อนเรา ตรงนั้นเขาก็สามารถที่จะ double click เพื่อติดตั้ง แต่ในกรณีที่เครื่อง Android ป้องกันไม่ให้รันโปรแกรมที่มาจาก Play Store เขาก็จะขึ้น Message ว่าจะอนุญาตให้ติดตั้ง .apk ที่ไม่ได้มาจาก Play Store ไหม ถ้าเครื่องตรงนั้นกดอนุญาตเราก็สามารถที่จะรันและติดตั้งโปรแกรมได้ สองตัว สองตัวนี้เหมือนกันนะครับ ผมไปที่อีกตัวหนึ่ง ก็คือตัวนี้แต่เพียงแต่ว่าตัวนี้จะป้องกันเรื่องข้อมูลให้เรานะครับ พอรันเสร็จปุ๊บ ก็จะได้ .apk เหมือนกัน แต่ว่าข้อมูล sensitive บางส่วนจะถูก ป้องกัน นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปแบบการ ใช้ตัวโปรแกรมนะครับ สุดท้ายเราก็ถ้าเราต้องพัฒนาต่อเราก็จะกลับมาที่ debug mode จะเป็นโหมดที่ใช้ปกติ